แฟนที่เลิกไป 3 เดือนกลับมากดหัวใจนะครับกด story ที่เราโพสต์ค่ะนะครับคืออะไรคะนะครับ ครูคมไม่อยากให้คุณยึดติด กับเรื่องอะไรครับเขามากดหัวใจกลับมากด story มาดู story มากดไลค์รูปอะไรต่างๆพวกนี้ครูคมไม่อยากให้คุณไปยึดติดเพราะอะไรครับเขาจะทำอะไร นั่นมันเป็นเรื่องของเขา แต่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นต่อคุณอย่างไร นั่นคือเรื่องของคุณ หน้าที่ของเราวันนี้คิดครับ ทำไงอะให้มันทักกลับมาทำไงอะนะครับให้มันอยากได้เรา ทำไงอะให้มันเสียดายทำไงอะให้มันรู้สึกโง่ที่ทิ้งเราไป ทำไงอะให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มันไม่สามารถหาจากที่อื่นได้อีกแล้วนั่นคือหน้าที่ที่เราต้องคิดครับเมื่อเราคิดอ๋ออยากได้ผลลัพธ์แบบนี้เราก็มีหน้าที่แค่ลงมือทำกระตุ้นเพราะเนี่ยโฟกัสในจุดที่คุณควบคุมได้อย่าไปโฟกัสในจุดที่คุณควบคุมไม่ได้ สาเหตุทำไมครูคมต้องคุยกับคุณตรงๆคุณรู้ไหมครับสมองมนุษย์มันจะเชื่อมต่อความรู้สึกรอไว้กับความเจ็บปวด ถ้าครูคมตอบเอาใจคุณบอกอ๋อคุณครับเนี่ยเขามาดู story มากดหัวใจอะไรต่างๆพวกนี้ครับแสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะกลับมาคุณจะเริ่มรอหมายความว่าครูคมกำลังหยิบยื่นความเจ็บปวดให้แก่คุณโดยที่มันไม่ใช่เรื่องครับ สิ่งที่ครูคมอยากเห็นคือชีวิตของคุณก้าวหน้ามากขึ้นคุณมีความสุขมากขึ้นคุณเข้าใจชีวิตคุณเข้าใจความรักมากขึ้นคุณเข้าใจการบริหารความสัมพันธ์มากขึ้นคุณมีความรู้คุณมี mindset ที่มันเป็นนายสถานการณ์คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299 บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่1 add Line ID @love_ ตอง9 2เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ LINE แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ